สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะพาเพื่อนๆมาพับกลีบใบตองเพื่อจะนำไปตกแต่งกระทงของเรานะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบใบโพในรูปแบบนี้ค่ะ จะเป็นการทำแบบตัวแซมใบสีนะคะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีใบตอง กรรไกร และตัวแม็กค่ะ ในส่วนของใบตองนะคะ ในคลิปนี้ปาจะใช้เป็น2สีนะคะ ก็จะเป็นสีอ่อนและสีเข้มค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนตรงนี้ก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการตัดใบตองกันเลยค่ะ ในคลิปนี้เราจะตัดใบตองทั้งหมด3ขนาดนะคะ ขนาดแรกจะเป็นการทำในส่วนของนิ้วใบสี เราจะตัดความกว้างอยู่ที่5เซนติเมตร ยาว 18เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ขนาดที่2นะคะ จะเป็นลำดับชั้นในการประกอบเข้าไปชั้นที่1และชั้นที่2ในรูปแบบนี้นะคะ จะตัดความกว้างอยู่ที่3เซนติเมตร ยาว 13เซนติเมตรค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นลำดับชั้น ชั้นที่3 4 และ 5 นะคะ ก็จะเป็นความกว้างนะคะ จะตัดอยู่ที่5เซนติเมตร ยาว 15เซนติเมตรค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เราก็จะทำในส่วนของนิ้วใบสีก่อนปาจะเริ่มทำเป็นสีอ่อนค่ะ โดยหันฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัว จากนั้นนะคะ แล้วก็จะหันฝั่งด้านแข็งนะคะ ไปทางด้านขวา จากนั้นก็เริ่มม้วนนะคะ ตรงขอบด้านบนนะคะ ม้วนลงมาในรูปแบบนี้จนกว่าจะสุดความยาวของปลายใบเลยม้วนให้ได้ตรงด้านบนนะคะ เป็นมุมแหลมมากที่สุดเพื่อความสวยงามของกลีบค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็เย็บตรงส่วนด้านล่างเลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ และต่อไปเราก็จะเริ่มลำดับชั้นที่1นะคะ จะเริ่มเป็นใบขนาดเล็กนะคะ โดยหันฝั่งด้านแข็งไปทางด้านขวาเหมือนเดิมจากนั้นหันสีด้านนวลเข้าหาตัว แล้วก็วางซ้อนด้านหลังของนิ้วใบสีแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนด้านบนนะคะ ตรงด้านปลายตรงนี้ปาจะเว้นไว้จากขอบใบตองนะคะ1เซนติเมตร แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะได้ตามความเหมาะสมนะคะ และต่อไปค่ะ เราก็เริ่มการพับมุม ให้เพื่อนๆพับมุมด้านบนฝั่งขวานะคะ พับมุมลงมาในลักษณะนี้จากนั้นนะคะ กระพุ้งกลีบนะคะ ตรงช่วงด้านบนค่ะ กระพุ้งยกมุมขึ้น แล้วก็พับลงไปตรงส่วนของนิ้วใบสีแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ พับมุมลง ยกมุมขึ้น และพับตรงกลาง แบบนี้ค่ะ ต่อไปชั้นที่2ค่ะก็เป็นขนาดเล็กนะคะเหมือนเดิม การหันใบตองก็ในทิศทางเดียวกัน แล้วก็วางให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางใบ ขอบด้านบนนะคะกับขอบใบตองขนานกันค่ะวางให้เสมอกันเลย จากนั้นก็เริ่มพับฝั่งขวาอีกเหมือนเดิมค่ะแบบเดียวกันเลยค่ะ พับใบตองลง ยกมุมขึ้น แล้วก็พับเข้าไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ชั้นต่อไปก็จะเริ่มเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดทั้ง3แผ่นค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ วางขอบใบตองซ้อนไปทางด้านหลัง จัดให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง พับมุมด้านบนค่ะ พับมุมให้อยู่ในลักษณะนี้เหมือนเดิม จากนั้นกระพุ้งกลีบค่ะ แล้วก็ยกมุมให้ห่างออกจากชั้นที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ ยกมุมตรงด้านข้างตรงนี้ให้กว้างมากขึ้น ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ชั้นต่อไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ เรายกมุมแล้วก็ให้ขอบมุมตรงช่วงนี้นะคะ กว้างออกเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึงชั้นสุดท้ายเลย ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ และชั้นนี้นะคะก็เป็นชั้นสุดท้ายในการทำจากนั้นนะคะ เราก็เย็บแม็กค่ะ นะคะ แล้วก็เจียนตรงส่วนของด้านล่างให้ดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการพับกลีบกระทงนะคะแบบง่ายๆเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ